แน่นอนครับ
ครับ
ผู้ตัดสินบอกบอลครับบอลนะ
บอล
เอาครับเปิดบอลสูงสูงมาจังหวะนี้ยังเก็บบอลได้อยู่ครับปทุมคงคาแล้วเบิร์นจังหวะเดียวมาข้างหน้าแล้วพักบอลพยายามจะพลิกไปเล่นต่อจังหวะนี้ผู้ตัดสินบอกว่า
ครับ
ฟาวล์ครับแหมมือเนี่ยไปเหนียวไว้ฮะ
ใช่ครับเดี๋ยวภาพช้าครับ อ่านนะฮะไอ้ต้นฮะ
เขาบอกว่าคุณอาทิตย์เขาบอกว่ารักช่องเจ็ดสุดๆไม่เสียแรงที่ดูตั้งแต่เด็ก
อยากจะบวชให้ช่างภาพ เลยครับ
โอ้โห
ขนาดนั้นเลยฮะ เออ
นี่ครับนี่เป็นทางด้านของ กรวิทย์ธนูสินครับ
ครับ
โค้ชของประทุมคงคาครับนี่ก็เป็น โค้ชถาพลครับวันไทยยุทธครับ
แอดโอ๊ตคือมาตัดครับก็ทำใจไว้นิดนึงครับ
ซึ่งผลงานสถิติของ
แอดโอ๊ตคือ
ทุกครั้งที่ตัดคือผลเสมอน่าจะเยอะครับสุดท้ายต้องไปดวลจุดโทษ
คุณเชื่อไหมนำ 4-1 แอดโอ๊ตคือมาตัด 4-4 อ่ะไม่เกินจริงคู่แรกเมื่อเช้าอ่ะโอ้โหเหลือจะเชื่อ
เหลือจะเชื่อครับ เอาครับลูกฟรีคิกลูกนี้ของปทุมคงคาครับ
โอ้
ลองยิงลูกนี้แล้วเรียบร้อยครับขึ้นนำไปก่อนครับ1-0ครับ
โดโตซักาวินิงิรุเอน ริกโดยักทงนาทากัจโจสลูดูดามิยาดามิโย ซูโท
เอาละครับขึ้นนำไปแล้วครับวันปีติสายเชื้อครับลูกฟรีคิกลูกนี้ครับพา น้ำเงินฟ้าปทุมคงคาขึ้นนำไปก่อนครับ1-0ครับ
แชมป์กีฬา 7HD ปีนี้มันเป็นอะไรครับเนี่ยมันเดือดดาลจนโอ้มันพลิกอะไรขนาดนี้ครับดูต่อครับดูต่อคุณผู้ชม
เอาครับเกมยังไม่จบครับแล้วเปิดโอ้โหลองบอกว่ารูปเกมเปิดมากขึ้นครับ แหมภัทรบพิตรครับเปิดมาลูกนี้ไม่แม่นเท่าไหร่ครับแม่
ครับ
เอาละครับ
โว้
แน่นอนครับมีประตูขึ้นนำสนุกแน่นอนเนี่ย
มันจะต้องติดแฮชแท็กกันหรือเปล่าว่าไม่มีคู่ไหนที่ไม่มันครับบอลเจ็ดสีครับเอาอีกแล้วครับ โอ้นี่ครับต้องชมคนนี้ด้วยครับ ดำได้หรือดำเงาครับสาดขึ้นมาครับ
อะไรอีกแล้ว
โอ้ เนติพล
เอาละเปิดมาจังหวะนี้ในกรอบเขตโทษนี่น้องมงสกัดทิ้งไว้ก่อนภัทรบพิตรแล้วเก็บบอลได้
ว้า ครับ
ขึ้นมาทางด้านซ้ายเอาละครับ เกมเปิดแน่นอนครับ ขึ้นมาทางด้านขวาจังหวะนี้
ครับ
ให้กับภัทรวัฒน์จ่ายมาตรงกลางแล้วบังอยู่น่าพลิกจังหวะยิงไม่ได้ครับเบิร์ดมาด้านซ้าย แล้วจดจ้องจะตวัดมาเข้าในกรอบเขตโทษจังหวะนี้ปะทะกันอยู่และล็อกยิงลูกนี้แล้วโอ้โหเดนิพล
โอ้โห
แค่สองแตกครับแต่ต้องเตะสกัดทิ้งออกไปก่อน
ครับ แล้วเป็นเกมของภัทรพิษครับไปเซตกันใหม่บังออกหลังไปครับโอ้โหมันครับ ตอนนี้ฮะ อุเดียจังหวะนี้ครับทางด้านของนิติพลครับเคลียร์มาได้ครับโอ้ยมันกว่านี้ก็น้ำมันจาก PTT Station เลยครับ
เอาละครับแล้วเปลี่ยนตัวผู้เล่นครับส่งหมายเลข7ลงสนามครับภัทรบพิตรครับจิรพงศ์ครับแล้วก็จะถอดหมายเลข2ครับธัญกรออกครับ
ครับ
เอาครับมีการปรับเปลี่ยนแผนก่อนเลยครับภัทรบพิตรครับพอโดนดำ1ลูกนี่ ต้องรีบเปลี่ยนครับแก้เกมด่วนครับ
ครับ
จ่ายมาตรงกลางสนามครับตรงนี้ภัทรบพิตรครับ ออกมาด้านขวามีเวลามีพื้นที่ลองสองลูกนี้ครับแม่สองแตกครับเนติพลต้องเตะสกัดทิ้งออกไปก่อน
อีกแล้วครับโอ้โห
สองครั้งแล้วครับที่เนติพลสองแตกครับแต่
ว้าว
ยังมีผู้เล่นของปทุมคงคาครับเตะสกัดทิ้งไว้ได้อยู่ครับนี่ครับแม่จังหวะเปิดพื้นที่อย่างนี้ไม่เป็นผลดีครับ
นี่ฮะ รู้เลยครับดำด้านหรือดำเงาครับเอาแล้วมาอีกทีแล้ว
แล้วจังหวะมาเองแล้วขาซ้ายครับ
ทางด้านกิน โกโกโกชิรัตาเสือโท
ตีเสมอได้สำเร็จครับธนกิจโชติเมืองปักครับผู้เล่นจากบุรีรัมย์ครับ นี่ครับจังหวะปล่อยให้มีพื้นที่แล้วให้เขายิงด้วยซ้ายลูกนี้หมดสิทธิ์รับครับเนติพลโกศลครับ
ครับ โอ้โห ว้าหายเลยครับ ไม่คือเลี้ยงกินตัวมาแล้วไม่เข้าแบบนี้บอลจะสีประตูมันใหญ่นะคุณผู้ชมแล้วแบบนี้มันต้องเข้าครับแล้วก็หมดปัญญาจริงครับเดติพลครับ
เอาละครับกลับมาเริ่มกันใหม่อีกครั้งครับ
เซฟ ครับ
เอาครับขึ้นมาทางด้านขวาปทุมคงคาจังหวะนี้แม่จะพาบอลไปเองครับเสียบอลแล้วเป็นของภัทรบพิตรเปิดมาทางด้านซ้ายโอ้เริ่มมีพื้นที่มากขึ้นให้เห็นครับออกมาด้านขวาจังหวะนี้ย้อนเพื่อนไปนิดนึงยังเก็บบอลได้ครับภัทรวัฒน์
ครับ โอ้ ครับ
มองหาเพื่อนข้างในชี้เพื่อนแล้วยังไปต่อไม่ได้คืนกลับมาให้กับวัชชานนท์ออกซ้ายครับ เอาครับ กลับมาขึงเกมรับใหม่ครับ
โอ้โหครับ
ปทุมคงคาแล้วก็ทางฝั่งภัทรบพิตรครับก็จะขึงเกมรุกใส่
ครับ
นี่แหละครับเป็นการ สู้กันในศึกเกมรับกับเกมรุกแล้วครับ เอาครับบอลมาจิรพงศ์ ขึ้นไม่ได้ย้อนกลับมาตรงกลางใหม่ เอาครับสิงหา ย้ำมาขวาอีกทีเบิ้ลจังหวะเดียวกัน แล้วจ่ายมาจะให้ในกรอบเขตโทษครับโดนดักบอลไว้ได้แล้ว ยังคงเป็นบอลทุ่มของภัทรบพิตรครับ ทุ่มมา บอลอยู่ที่พัทวัฒน์ ให้กับจิรพงศ์โยกมาแล้วหาจังหวะสับด้วยซ้ายลูกนี้เข้ามือเนติพลครับ บอลไม่ ห่างเท่าไหร่ครับและลูกนี้นี่บอลเดินทางไม่ได้เร็วมากครับ
ครับ ไอ้ต้นภาคไป10 นาทีก่อนได้ไหม
ทำไมครับ
จะไปเย็บคอ
<laughs> คอแทบแหก
แตกแล้วพังแล้วจะไปหาโรงพยาบาลมาประกอบหนึ่งโอ้โหเอ้าไม่เป็นไรครับใส่เต็มที่เดี๋ยวผมพักวันพฤหัสผมไปพักสนามสูบเลย
เอาเดี๋ยว เดี๋ยวคุณพักยาวอยู่แล้วเอามาดูตรงนี้ก่อนครับปทุมคงคาได้ครองบอลบ้างครับมาทางด้านขวาจังหวะนี้จ่ายขนาดเส้นมา
ครับ
หาจังหวะพลิกไม่ได้ครับเจอโหเจอดักไว้แล้วครับ
ครับ
แล้วโดนบังสนิทครับแล้วก็สุดท้าย อย่างได้เป็นบอลทุ่มของปทุมคงคาครับ
ครับ โอ้เดือดดาลเลยครับบอลแชมป์7 HD ใช่ไหมครับครับ สนุกครับ รอบ ที่ผู้ชมดูอยู่เนี่ยมันรอบ32ทีมนะครับ โอ้ นี่ครับกองเชียร์ ปทุมคงคาครับ เสียแล้วครับภัทรพิชครับโต้กลับจังหวะนี้ ลำเลียงบอลขึ้นมาอ๋อฟาวล์ครับปทุมคาไปทำฟาวล์ครับตัดฟาวล์ครับจังหวะนี้
โอ้แล้วโดนใบเหลืองไปครับหมายเลข14ครับปทุมคงคาอนุชาลู่ตามครับ
ครับ ไปตัดเกมจังหวะนี้ครับไม่ให้ ได้ กลับไปเล่นเร็วนะครับ ก็
ครับ
ระแวงระวังเลยว่าจะโดนโต้กลับเลยครับก็ตัดไว้ก่อนนะครับอนุชาโดนใบเหลืองไปครับ
ครับขึ้นมาใหม่ครับ ธนกิจ ออกขวามา
ครับ
จังหวะนี้กลับมาที่ธนกิจอีกทีธนกิจสับ ขวามีแล้วจ่ายยัดมาคืนกลับมาธนกิจแล้วต้องเตะสกัดทิ้งไปก่อนครับปทุมคงคาแล้วข้างหน้าไม่มีใครครับ อย่างเป็นบอลของภัทรบพิตรครับ โอ้โหนี่ทาง TikTok นี่
โอ้
80,000 ไปแล้วครับ
สดๆทางแอปพลิเคชันเดียวนะครับดูภัทรบพิตรยิง
ครับ
Go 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 ชิวรัตา กัมดาบีอับดาบีสู โท
โอ้พลิกแซงขึ้นนำครับจากการยิงด้วยขวาลูกนี้ครับของภัทรวัฒน์เกตชมพูครับ
โอ้โห
ไปปล่อยครับให้มีพื้นที่นี่โดนแล้วครับ
เกิดอะไรขึ้นครับ โอ้โหครับ
เอาครับนำอยู่ดีๆครับตามหลังแล้วครับ ปทุมคงคา
โอ้ ครับ
เอาครับพาบอลขึ้นมาเอง มาทางด้านขวา
ครับ
จังหวะนี้นี่โดนแสบอลออกครับเป็นบอลทุ่มของปทุมคงคา
โอ้เกม พลิกนะครับกลับมาเป็นทางด้านของ ภัทรบพิตรครับแซงขึ้นนำเป็น2-1ครับคุณผู้ชมโอ้
เอาครับทุ่มในกรอบเขตโทษสุดท้ายครับประพจน์ครับขวาบอลไม่ได้แล้วขึ้นบอลเร็วครับ เอาครับซ้ายขวามีครับภัทรบพิตรแล้วจ่ายยัดมาลูกนี้โดนดักไว้ได้แล้วเตะสกัดมาตรงนี้ ผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับ ต้องเล่นต่อครับ แล้วเอาตัวรอดมาได้ครับเอาพาบอลขึ้นมาเองครับจังหวะนี้ มีเพื่อนอยู่ครับ ลองยิงลูกนี้บอลตกพื้นแล้วก็หลุดกรอบออกไปครับ
ครับ
ลูกยิงของศิวัฒน์ ดูครับจังหวะยิงแล้วบอลตกพื้นแต่มันไม่ตรงกรอบด้วยครับ
พาบอลขึ้นมาสวยแล้วครับของศิวัตร ธีรธรรมวัฒน์ครับ เอาละครับ ภัทรพิชครับขึ้นมาใหม่ คุมความได้เปรียบครับ ใช้เวลาอยู่ประมาณ ไม่ถึง10 นาทีนะครับกลับมานำได้ครับ2-1ครับ สุวรรณภูมิ จ่ายให้ดอนเมือง
ไอ้
ไม่ใช่จ่ายให้กับ ทางด้านของดิวิท
เอาครับมาแล้วครับในกรอบเขตโทษทางด้านซ้ายครับจังหวะนี้ ยังเอาเข้าไปไม่ได้ครับต้องโอ้โหย้อนไปถึงประพจน์เลยครับ เอาครับไม่เร่งครับ
โอ้ในโซเชียลเดือดครับผู้ชม 90,000 ครับ 90,000 แล้วครับทางเดียวด้วยครับสดๆนะไม่ได้สะสมนะครับ
เอาครับเปิดมาทางด้านซ้ายครับจังหวะนี้ภัทรบพิตรเก็บบอลลงได้ แล้วจะกระชาก เจอแซะอยู่ ยังเอาตัวรอดไปได้ครับสุดท้ายครับไปตั้งหลักกันใหม่ครับ
ครับ
มีด้านขวาครับ ให้มาที่ภัทรวัฒน์ออกขวาสุด แล้วก็จะเอาตัวรอดแล้วเอาตัวรอดได้ด้วยครับธีรพงษ์จะไปมุมแคบลูกนี้อ้าวเจอดักไว้ได้ครับปทุมคงคาจะโต้กลับขึ้นมาบ้างหาบอลขึ้นมาเองจังหวะนี้สไลด์มาโอ้โหผู้ตัดสิน โดนใบเหลืองไปครับจังหวะอย่างนี้ครับแม่ไป
โดนไหมฮะ
เข้าสกัดตัดบอลด้านหลังแบบนี้ยังไงก็ต้องฟาวล์แล้วก็โดนใบเหลืองอย่างต่ำครับ
อ๋อ เรียบร้อยนะครับ มาม่ารสหมูสับครับ2สีเหลืองครับ แจกให้ไปครับ1 2ครับทางหมายเลข7ธีรพงศ์ครับ
เอาครับ ทางสนามนี่ปทุมคงคาจะมีการขยับ2 ตัวผู้เล่นครับอ้าวแล้วจ่ายบอลตรงนี้พลาดครับแล้วจะเป็นเกมโต้กลับมาคราวนี้ภัทรบพิตรขึ้นมาแล้วกระชากมาดวล1-1แล้วครับแล้วตัดสินใจ
ครับ อ้าว
ลองยิงลูกนี้ไปติดบล็อกครับ
โอ้
ยังเก็บบอลได้อยู่ครับ โอ้แล้วลองตวัดมาลูกนี้
โอ
3-1 ไปเลยครับ
้ ได้จนได้ครับโอ้แล้วนี่แหละครับตัวเก่งเลยครับธนกฤษชอบเมืองปักครับ โอ้สร้างความแตกต่างครับใส่สกอร์ที่3ครับ ให้กับทางด้านของภัทรพิชครับหนีห่างไปเป็น3-1ครับโอ้โหครับ
ต้องบอกว่าจังหวะโยกตรงนี้นี่เปิดพื้นที่เลยครับแล้วประตูกว้างครับเลือกยิงเสาสองออกไป เอาครับ
ยิง2ลูกเลยครับวันนี้ ว้า
ครับแล้วก็เปลี่ยนตัวแล้วครับสำหรับปทุมคงคาส่ง2ผู้เล่นลงสนามครับ
ว่าเกมของปทุมคา หลังจากโดนประตูตีเสมอเนี่ยแล้วก็โดนโต้กลับนะครับของภัทรพิษครับแล้วใส่สกอร์เลยครับแล้วได้จริงๆครับ โอ้ครึ่งแรกเล่นดีมากครับ มา เหมือนเกมรับเจอหลวมมานิดนึงครับแล้วก็โดนใส่สกอร์แซงเป็น 3-1 เลยครับ
แล้วมาอีกแล้วครับภัทรบพิตรเปิดมาทางด้านขวาแล้วจะตวัดยิงลูกนี้แม่ไปติดบล็อกครับ เป็นลูกเตะมุมของภัทรบพิตรครับ
แจกเงินอะไรอ่ะ
ไม่ใช่เขาพยายามบอกว่าเป็นเกมเรืองศักดิ์
ไม่ใช่ทัศน์กดทุ่ม
โอ้
แก่มาก
ตายแล้ว เอาครับเตะมุมสั้นๆมา วันนี้ จ่ายแบบโนลุกพาร์ทด้วยครับแม่
โหโนลูปาส
ธนกิจ เอาครับเห็นเพื่อนเติมมายังไม่ให้ครับยกมาในกรอบเขตโทษจังหวะนี้โดนดักไว้ได้ เอาครับบอลปทุมคา เปิดบอลยาวมาจังหวะนี้นี่เจอเตะบอมกลับไปเลยครับภัทรวัฒน์ แล้วโอ้โห้โหนหม่งผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับ
โอ ย ครับ
แล้วเอาครับปทุมคาเก็บบอลได้ด้านหน้าพลิกมาจังหวะนี้เจอดักอยู่2-1ครับแม่สุดท้ายต้องคืนมาตรงกลางไหลมาพื้นที่ว่างเอาครับแล้วลองตั้งป้อมยิงลูกนี้แม่สไลด์สกัดไว้ก่อนครับ
ครับ เขี่ยวไปได้ครับ จังหวะนี้ยังดูจังหวะที่ยิงครับ โอ้วิ่งมาขวางครับเสียงงานของสิงหาครับ หมายเลข5ครับ โค้ชกรวิทย์ครับ ฮะ เหลือเวลาอีกประมาณ10 นาทีเศษครับเป็น cooling break ก่อนครับในช่วงนี้ครับพักให้ น้องๆได้พักดื่มน้ำก่อนครับ โอ้โหครับไอ้ต้น
ครับ
มันครับคู่นี้
แลกกันสนุกแล้วครับแต่ว่าต้องบอกว่าความได้เปรียบเนี่ยเป็นของภัทรบพิตรแล้วครับโอกาสเกมบุกเยอะกว่าครับ
ใช่ครับ
จบสกอร์เยอะกว่า
คู่นี้เนี่ยใครชนะจะไปเจอกับทางด้านของโรงเรียนกีฬาจังหวัดสุพรรณบุรีครับเมื่อสักครู่นี้ที่เอาชนะทางด้านของท่าข้ามวิทยาคมไปได้ครับ
ถ้าข้าม ครับ
โอ้สายนี้นี่ น่าสนใจทีเดียวครับ กลุ่มที่ 6ครับ
ดูครับ นี่ครับ จังหวะลูกยิงแต่ละลูกของ
ใช่ครับ
ภัทรบพิตรครับ3ประตูที่เกิดขึ้นครับ
นี่ฮะ
หมดสิทธิ์เลยฮะ
ล็อกเข้าขวาครับแล้วก็ไปที่ เสาสองครับวาสนาผู้ใดเนาะ
น่า <sighs> ดู
<laughs>
แต่ละมือแต่ละเด
เออ นี่ฮะ <laughs> มาครับชมเกมกันต่อครับอีก10 นาทีที่เหลือครับ
เอาปทุมคาทุ่มมาเปิดขึ้นกลับมาใหม่จังหวะนี้ยกมาแม่นครับ แล้วจะโยกเข้ามาตรงกลาง แล้วลองตวัดยิงลูกนี้นี่มงสกัดไว้ได้ก่อนแล้วจะซ้ำดาบ2บอลยังเข้ามาในกรอบเขตโทษต้องเตะทิ้งออกมาแล้วจะเป็นสวนกลับของภัทรบพิตรครับแม่แต่ ทำได้ดีครับปทุมคาแล้วขึ้นมาอีกทีจังหวะพาบอลขึ้นมาเองแล้วโดนฉุดแล้วลองยิงลูกนี้แม่ไม่ตรงตัวของประพจน์แล้วครับ
ลูกนี้มันไม่ออกซ้ายออกขวาครับแต่ว่ามีผู้เล่นบาดเจ็บครับ อ๋อ
แล้วสุดท้าย
เตะออกให้ครับโอ้ลูกเมื่อสักครู่นี้คือพยายามเลี้ยงมาแล้วแบบยิงแล้วมันตรงตัวผู้รักษาประตูครับ
ครับ
ดูครับ
นี่ครับโดด
ออกซ้ายออกขวานี่รู้เรื่องครับที่ตรงตัวครับโอ้
แล้วจังหวะนี้ครับโอ้โหเตะเสร็จแล้วขาแล้วครับแหม
เตะให้นะครับเตะออกให้ครับทั้งของภัทรพิษครับจังหวะนี้เจ็บ นี่เจ็บอ๋อเหมือนผมเลยครับหมอนรองกระดูกป่ะน่ะ
จะเป็นเหมือนคนทุกคนไม่ได้นะ
<laughs> เป็นหมอนรองปวดเหลือเกิน
ครับผม
โค้ชวรวิทย์ครับ
จะแก้เกมยังไงก่อนครับ
ติวเนี่ย เขียนอะไรอยู่ข้างหลังอะ
เหมือนจะมี
หวยไหมหรืออะไร
ไม่ใช่
น่าจะแก้เกมนะ
เขาก็ ดูว่าจะเปลี่ยนตัว
โอ้โห นี่ครับ บรรยากาศกองเชียร์ที่ต้นสนลมโชยอารีนาสตาดิโอนครับ
ครับผม
นี่ครับ
เอาครับขึ้นเกมมาครับ
ครับ
ภัทรบพิตร
กระชากนี้ครับจังหวะนี้ครับภัทรพิษครับขึ้นมาเส้นหลัง จะพยายามกระชากไปถึงเส้นหลังแต่ว่าโดนสกัดออกไปได้ก่อนครับหมายเลข12ครับสกัดออกไปครับ
แล้ว
สุกฤตครับ
นี่ครับ จังหวะดีสไลด์เข้ามาสกัดไว้ได้ก่อนครับแม่ เอาครับเป็นลูกเตะมุมครับ
ครับ สั้นๆ เคาะมา เส้นหลังครับ ยกไม่ยกยังไม่ได้เหมือนกันครับ เคลื่อนที่กันเร็วเหมือนกันครับทางด้านของปทุมคาโอ้ยคืนมาใหม่เลยครับ พยายามจะ เอาประตูที่2ก่อนเลยครับต้องตั้งรับแล้วอาจจะโต้กลับครับ แต่ว่าภัทรพีก็ละเอียดนะครับ มาที่ ภัทรวัฒน์ โอ้ยคืนไปนู่นประพจน์เนี่ย บอมสาดยาวมาครับ ได้ครับทางด้านของจิรพงษ์ แล้วเบิ้ลมาที่วันเด็กเสาสองแล้วโอ้หักไม่ได้ครับธนกิจ
ยังติดบล็อกของปทุมคงคานะครับยังได้เป็นลูกเตะมุมของภัทรบพิตรครับ
ครับ
ดูครับจังหวะนี้โยนมาแม่นมากครับแล้ว
เนี่ย
ตัดสินใจจะจ่ายเข้ากลางครับ เจอทางอดุลวิทย์ครับ
ครับ
ก็มาดักไว้ได้ก่อนครับเอาครับภัทรบพิตรจะเปลี่ยนตัวบ้างครับ ถอดหมายเลข8ออกครับวัชชานนท์ครับ
ครับ
เอาครับลูกเตะมุมเล่นสั้นๆครับภัทรบพิตร เปิดเปลี่ยนแกนไป ขึ้นไม่ได้ก็ย้อนคืนกลับมาที่สิงหาครับ
โอ้ละเอียดครับ คือจังหวะ เอาได้ต้องได้ก็คือได้จริงๆนะพอได้แล้วก็แบบแพ็กเกมเล่นได้ง่ายครับธนพิษ
เอาครับมาด้านซ้ายครับภัทรบพิตรเพื่อนเติมมาในตรงกลางแล้วจังหวะนี้ยังไม่ให้ครับเล่นกันสั้นๆ ตรงมุมธงสุดท้ายย้อนคืนกลับมา
ครับ
แล้วจะเจอเพรสซิ่งครับ แหม่ยังเอาตัวรอดมาได้ครับ
คืนไปที่ ประพจน์เลยครับ ตั้งกันใหม่ครับประพจน์จงเจริญสาดยาขึ้นมา เช็ดกลับมาได้ครับยังได้ครับ จะพลิกแต่ไม่ได้ครับเคลียร์ไปได้ครับบค เป็นลูกทุ่มครับ โอ้โหครับ
ภัทรบพิตรมาทุ่มกันแล้วก็ไม่เร่งแล้วครับหลังจากที่นำห่างถึง2ลูกครับ
ครับ
แล้วกำลังจะเข้าสู่ช่วง5นาทีสุดท้ายครับ โอ้โหและปะทะจังหวะนี้นะครับเจ็บทั้งคู่ครับ
โอ้โหยังดูเพื่อนก่อนเลยครับจังหวะนี้
ไม่เจอบอลแล้วครับคุณคนล้วนๆครับดูครับ โอ้โหเบรกไม่อยู่ครับ สุวรรณภูมิ landing มาหาเพื่อนเลยฮะต้องลุกขึ้นมาขอโทษขอโพยก่อนครับ
landing มาเลยสุวรรณภูมิ
โอ้กลายเป็นสุวรรณภูมิ landing ใส่โบอิ้ง747แล้วครับ <laughs> ไม่ใช่เครื่องบินลง landing ครับ
กุมไปเรนต้นขาครับ
แล้วโอ้ต้อง
หรือบริเวณแฮมสตริงนะครับ เนี่ยฮะ
แต่จังหวะเข้าเมื่อสักครู่นี้นี่มันก็ค่อนข้างอันตรายด้วยแหละครับ
นี่ครับหมายเลข10ครับ2ลูกแล้ววันนี้ครับธนกฤษโชคเมืองปักครับสโลสวยๆสเต็ปจากพี่โตครับ
ดูครับ นี่ครับ แล้วก็ทำได้ไป2ประตูครับเกมนี้ครับ ธนกฤษโชติเมืองปัดครับเอาครับ ลุกขึ้น เล่นต่อไม่ไหวครับสุดท้ายนี่ต้อง เปลี่ยนตัวออกครับภัทรบพิตร
ฟรีคิกครับยิงกันมาเลยครับแต่ว่าติดทางด้านของเนติพลครับ เนติพล หนึบเหมือนกันนะวันนี้ สายยาวมาเอาแล้วดีครับบอคอครับขึ้นมาฮะ จิตวัฒน์อาฟาว
ไปฟาวด้านหลังใส่ครับเมื่อสักครู่นี้ครับนี่ครับ
จะเล่นเร็วไม่ได้ครับ
จังหวะทั้งเหนียวทั้งผลักครับมาหมดเลยครับนะ พยายามหันถามหาจาน
คุณมานี่ผมเลิฟคุณมากเลยคุณต้น
นี่ครับ อะไรนะ
สดชื่นขึ้นเยอะเลยฮะ โอ้โห
หนักมาทั้งวัน
ใช่ครับ
ครับ มาดูลูกฟรีคิกลงนี้ก่อนครับปทุมคงคา
ครับ
หวังจะต้อง ตีตื้นขึ้นมาให้ได้ก่อนครับประตูหนึ่งครับ เพื่อจะได้พอมีเวลาตีเสมอได้ทันครับจังหวะนี้ก้าวมาลองยิงลูกนี้แหมไม่ได้ลุ้นเลยครับ
เสียงกรี๊ดแบบ ว่าปลอดภัยแล้วนะครับจากกองเชียร์ภัทรพิษเล็กน้อยครับ มาจากบุรีรัมย์ครับ
วันปิติครับแหมลูกฟรีคิกเมื่อสักครู่นี้
ครับ กำลังจะเข้าสู่ช่วง3นาทีสุดท้ายครับ
แล้วมาอีกแล้วครับภัทรบพิตรตัดมาเข้าในกระชากมาแล้วมีพื้นที่แล้วยิงลูกนี้แม่ ออกไปเยอะครับ
ดรีมเวิลด์เมืองหิมะเลยครับลูกนี้
โอ้โห
นี่ฮะ โอ้หมายเลข7ครับธีรพงศ์ครับ
สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นครับ
เหลี่ยมด้วยเหรอครับเหลี่ยมบอลลูกนี้
ครับ อ้าวครับจังหวะนี้ปั๊มบอลมาแล้วกลายเป็นบอลของภัทรบพิตรอีกครั้งครับขึ้นมาจังหวะนี้ครับดวลกันตัวต่อตัว เอาแล้วครับดึงจังหวะแล้วเอาตัวรอดมาได้แล้วตวัดยิงลูกนี้โอ้โหเซฟด้วยขาครับเนติพล
โอ้ โอ้ ครับ
แล้วพนมคาจะแกะออกมา แล้วทำได้ดีครับ จ่ายออกมาทางด้านซ้าย แล้วมีเพื่อนเติมแล้วครับแม่ไม่ให้ครับตัดใจโยกมาด้านขวา จับบอลได้แล้วจะลองส่องไหมจ่ายมาสุดเส้นแล้วเจอประพจน์บีบิวแล้วประพจน์ลื่นแล้วอาศัยจังหวะนี้ตัดเข้ามาข้างในต้องเตะสกัดที่ไปก่อนครับภัทรบพิตรครับ
ฮะเป็นช่วงเวลาที่กดดันของปทุมคงคาแล้วครับช่วงท้ายเกมต้องบดหน่อยแล้วครับ ประตูที่2ต้องมาแล้วก็เดี๋ยวไปวัดกันครับ เวลาพอมีก็เดี๋ยว หาประตูที่3ค่อยทีหลังแล้วครับ
เอาครับสุวรรณภูมิลองแม่ส่งเครื่องบินขึ้นไปยาวถึงเชียงใหม่แล้วครับ
จังหวะนี้ครับ ไม่ได้เหมือนกันครับ ทั้ง แอร์เอเชียเวียดเจ็ตการบินไทย โอ้ไทยสมาย
เอาครับ เปลี่ยน2คนครับปทุมคงคาหมายเลข10กับหมายเลข13ครับกำลังจะลงครับสุริยะ
ครับ อะไรเรียกมาอ่ะ
ประแดงสงครับหมายเลข10
อ๋อนักเตะรู้เรียกผม อ้าวจังหวะนี้ครับแล้วปล่อยมันตกมาแล้ว มาที่กลางประตูครับแล้วยังยิงไม่ได้เติมไม่มีแล้วหลุดไปที่เสาสองตัดกลับมาแล้วยิงลูกนี้ว่าผ่านหน้าประตูออกไปครับหลุดกรอบไหมครับ
โอ้โห แม่พยายามจะยิงไปเสาสองครับแต่ลูกนี้นี่พอตวัดมาเนี่ยมันไม่ตรงกรอบอะครับ
ครับ โอ้โห ยังติวเข้มนะครับ นำอยู่2ลูกก็จริงครับแต่ว่าไม่ประมาทครับทางด้านของ โค้ชครับ
เอาครับขึ้นมาทางด้านขวาครับปทุมคงคาเข้าสู่ช่วงนาทีสุดท้ายของการแข่งขันแล้วครับ แล้วลองยิงยัดมาจังหวะนี้ครับเตะสกัดทิ้งไว้ก่อน บอลยังไม่หนีไปไหนครับ แล้วแหมจะให้เพื่อนนี่ครับสั้นเกินไปครับแต่ยังได้เป็นลูกทุ่มครับปทุมคงคา
ครับ นาทีสุดท้ายครับ รอบ16ทีมทำได้หรือเปล่าครับ โอกาสค่อนข้างสูงแล้วละครับเดี๋ยวรอ ชัวร์แล้วครับ
ครับส่งคืนหลังมาจังหวะนี้เปิดมาแล้วก็เทคมาโอ้โหกดไม่ลงครับ
การเข้าทำของปทุมคานี่ก็ถือว่าใช้ได้นะครับรูปเกมเนี่ยแต่ว่าจังหวะจบสกอร์สุดท้ายเนี่ยอย่างเงี้ยข้ามคานออกไปครับ
แน่นอนครับโอกาสบุกมันยัง มีให้ได้ลุ้นนะครับแต่ที่ผ่านมาเนี่ยปทุมคงคาเนี่ยมันติดไปเล่นเกมรับเยอะไปหน่อยฮะ
นำก่อนด้วยนะครับเกมนี้ฮะ แล้วกำลังจะครบแล้วครับ50 นาทีครับ ของเกมการแข่งขันครับ
เอาครับเนติพล ต้องเร่งแล้วครับ ออกขวามา จังหวะนี้พาบอลขึ้นมา เข้ามาในกรอบเขตโทษแล้วหาจังหวะยิงไม่ได้ ลองเปิดยัดมาในกรอบเขตโทษจับบอลได้แล้วหาจังหวะยิงไม่ได้ลองตวัดยิงแล้วดักซอก
เอาแล้วครับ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 มาได้ครับ2-3ครับปทุมคงคาครับ
ไล่มาแล้วครับ สุวรรณภูมินะสุวรรณครับตอนนี้เครื่องบินแลนถึงสุวรรณภูมิแล้วครับ
ครับ ทันหรือเปล่าครับเวลาจะพอมีให้กับสุภาพบุรุษขาสั้นหรือเปล่าครับ2-3ครับไล่มาครับสุวรรณภูมินะ สุวรรณภูมินะสุวรรณครับ
และผู้ตัดสินเป่านกหวีดจบการแข่งขันครับโรงเรียนภัทรบพิตรเฉือนเอาชนะโรงเรียนปทุมคงคาไปอย่างสุดมันครับ3-2ครับ
โอ้ โอ้โหมันจริงๆครับคุณผู้ชมครับ คู่นี้มันจริงๆครับติดดาวได้เลยครับนี่ครับ โอ้โหครับ3-2ครับ เป็นเกมคุณภาพครับ10 ดาว100 ดาวอีก1คู่ครับของแชมป์กีฬา7 HD ครับ เอาละครับสรุปครับ ภัทรบพิตรครับอะคาเดมี่จากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจากจังหวัดบุรีรัมย์ครับเอาชนะทางด้านของโรงเรียนปทุมคงคา จากจังหวัดกรุงเทพมหานครไปได้ครับทีมวางครับปทุมคงคา3-2ครับ สนุกตื่นเต้นเร้าใจทีเดียวครับกองเชียร์ล้นสนามเลยครับ